กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะ เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะคล้ายๆ Diablo ภาพมุมมองเหมือนกันนะฮะมีให้เลือกสามอาชีพนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะแล้วก็จะไปดูเว็บไซต์หลักเราได้ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปอัพ ดอท คอม เพจก็ OverTopup นะต้องการเติมเกมอะไรก็ทักมาที่เพจจะมีแอดมินบริการนะแล้วก็ Witching อ่า Witching Wave นะก็ Wuthering Wave นะอ่านผิดขออภัยด้วยนะ อ่าแปลภาษามันอ่านอย่างนี้นะ ใน Google นะครับผมเนาะประมาณนั้นก็รับเติมด้วยนะฮะก็ รอเกมเปิดแล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะถ้าโปรโมชั่นเปิดเดี๋ยวผมเอามาให้ดูด้วยนะครับผมสำหรับใครจะเติมก็รอสักนิดนึงนะฮะจะได้เติมประหยัดปลอดภัยด้วยนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะฮะ อันนี้ครับผมมีภาษาไทยด้วยนะครับค่อนข้างจะเปิดจริงเลยนะครับอันนี้เปิดจริงนะย้ำนะที่ ดาวน์โหลดที่ได้ที่คูแอปนะเดี๋ยวลิงก์ทิ้งไว้ข้างใต้คลิปนะผม บรรยากาศแบบนี้เลยนะ ยังไม่ได้ปรับภาพนะ มีให้เลือกเล่นสามอาชีพนะหลักๆก็คือ ดาบนะแท้งเวทธนูนะผม ผมอยากลองเวทบ้างเนาะ ลองดูนะ เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้ปรับภาพนะ เช็คก่อน อ่านี่ปรับภาพให้สูงไปเลยนะผม ปรับภาพสูงสุดไปเลยนะผม ภาษามีไทยอังกฤษ เกาหลีก็มีนะแล้วแต่เราจะเลือกนะผม อ่ะประมาณนี้ เฮ้ยอันนี้สุดแล้วเหรอ อันนี้สุดแล้วครับผม ใช่เปล่านะทำไมมัน <laughs> มันเหมือนไม่ได้ปรับอะไรเลยวะเนี่ยเนี่ยสูงสุดแล้วนะ ไม่เป็นไรครับผม อันนี้ก็ปรับสุดแล้วนะ ก็เพิ่มแสงเงามานะครับผมใช่ไหม แสงเงาปีศาจ นี่ออโต้ไปเลยครับผม ยังไม่มียังไม่มีสกุง skill นะตีธรรมดาอยู่ นี่กำจัด ศัตรูนะฮะหกตัว อ่าอันนี้ยังไม่มี skill ครับ ไป ยอมรับเข้าไป อ่ามีกระเป๋านะครับผมมีแล้วครับน้ำยาหนึ่งหลอด น้ำยาหนึ่งขวดนะครับผม ไปกำจัดแมงมุมต่อนะครับผมคำแนะนำในการความเข้าใจก็อันล่างนะจะกดก็แล้วแต่นะแต่ว่า เราก็ไปเลยแล้วกันนะ ยังไม่มี skill นะครับผม อันนี้เหมือนมีแจกของนะผมรับทั้งหมด อ่างานดีนะครับมีภาษาไทยนะมุมมองเหมือนเกม Diablo นะมอง Bird Eye ลงมาข้างล่างนะ โบะโบะ โอ้ไม่มี skill มันยังไงไม่รู้อะ อ่าโอเคเสร็จ quest นะผม นี่เลเวลสี่แล้ว ผมเปิดเสียงแล้วเสียงไม่มีวะ เนี่ยผมคุยกับ แอดวินนะแนวนี้ใครชอบนะในมือถือนี่ ภาพน่าจะคมชัดกว่าโปรแกรมจำลองเนี่ย ได้น้ำยาเพิ่มนะ เอ็น พี ซี ก็บอกว่าเอามาใช้ <laughs> ประมาณนี้ อ้าวเลื่อนมาแล้วเออโอเคนะ อันนี้ก็กำจัดนะ ตัวอะไรไม่ทราบนะมีเขาด้วย ลุงนี้ผมเอาดาบมาบู๊เลยดีกว่าเออ เอาดาบมาบู๊เลย กว่าจะตีตายนะแปดตัวโคตรนาน ข้างล่างก็เป็นแถบนะ อี เอ็กซ์ พี นะผมเนาะ อันนี้ก็ตั้งค่า ต่างๆนะผม โจมตีปิดนู่นปิดนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดู น้ำยา quest แถบ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ อันนี้ก็เช็คอินนะผม อันไหนแดงๆกดรับได้เลยนะฮะ ก็น่าเล่นเหมือนกันเกมนี้นะผมภาพสวยจัด อ้าวผมรับแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค ก็กำจัด สัตว์ประหลาดเนี่ยให้กับ ท่านเอ็ดวินเนี่ย นี่ฮะมีฮีโร่มาช่วยหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย อัตโนมัติ ภารกิจสำเร็จ อ่านเนื้อเรื่องได้นะเป็นภาษาไทยนะผมเสพเนื้อเรื่องได้ น่าจะเป็นคนอื่นไม่ใช่เรานะครับผม เฮ้ยทำไมมันยังไม่มี skill นะผม อันนี้กดแล้วมีเครื่องหมายด้วยวะ เฮ้ยเอาออกไงอะ <laughs> ไม่น่ากดเลย เอ๊ะทำไมผมตั้งค่าเสียงแล้วมันไม่มีเสียงวะ อย่างนี้ปล่อยบอททิ้งไว้ก็ได้เนี่ยเออ ปล่อยบอท auto ทิ้งไว้ตรงนี้นะ เอาแล้วครับมาแล้วฮะ status เพิ่มคะแนน ability ยืนยัน ซี พี เพิ่มแค่สี่นะฮะ <laughs> โอ้โหนายโคตรน้อยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ไม่พลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้แจ้งเตือนท่านนะว่ามีเกมใหม่มาแล้วนะ ช่องผมก็มีแต่เกมนะฮะไม่มีอะไรนะครับ เกมอย่างเดียวนะ ข้อมูลอาจจะไม่เยอะนะเราลุยอย่างเดียว <laughs> อันนี้ซื้อใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เฮ้ยใช้ป่ะนะอันนี้มันเพชรเติมนะผมนี่ มันก็จะให้แต่เติมอย่างเดียวเลยนะ โอเค อันนี้ก็รับภารกิจฟังก์ชันแนะนำนะผม นี่ แถบตี้ฝั่งขวา ไปไหนต่อวะ เฮ้ย quest หาย <laughs> ชิบหายแล้ว quest หายนะ อ้าวแล้ว quest ซ้ายมือกูหายไปไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว bug วะเนี่ย quest หาย เนี่ย อ๋อมันเลือกตีบอสได้เลือกตีได้นี่หว่าตามลำดับนะ เอาชิบหายทุกคน quest ผมหาย รู้ว่ามันให้ฟาร์มวะ ยุ่งเลยครับผมเล่นไปเล่นมา quest หาย <laughs> สวยแล้วอะไปไหนตอนนี้ เฮ้ย ยุ่งแล้วครับผม หุบเขาอากาลี ให้ตีอะไรวะ เดี๋ยวลองตีไปเรื่อยๆครับหาเอาเอาอันนี้ก่อน ไม่มี quest จะเดินยังไงมัน bug หรือเปล่าเนี่ย เอางงเลยเว้ย <laughs> ชิบหายแล้ว เดี๋ยวครับ quest เราหายอะไปไหนแล้วตอนนี้ แย่แล้วยุ่งด้วย ช่วยข้าด้วย อ่ะ ตีนี่แหละครับผม เผื่อ quest มันเด้งอ่าเวลขึ้นนะ ปล่อย bot ฟาร์มเลย เผื่อเวลขึ้นแล้ว quest จะมา งานงอกเลยนะ ไม่รู้ผม bug หรือเปล่านะ โอ้มี guild war ด้วยครับผม ตามจริงไม่ต้องมี quest แนะนำนะ มันมันเงียบหายไปเลยวะ <laughs> วัชเลยฮะ งงนะฮะ ต้องไปฆ่าไอ้แมงมุมเปล่าวะ ไม่ใช่ มันให้ฆ่าไอ้ตัวนี้เหรอ นะ ฝ่าดงตีนตรงนี้เลยครับผม เกมอะไรวะ quest หายงง เพิ่มความเร็วโจมตี อ๋อนี่ buff สองนาที อาวุธก็ไม่มีใส่อะทุกท่านทุกคน เฮ้ยผมงงว่ะ quest ตอนแรกมันก็ ผมไปกด quest อะไรไม่รู้นะ นี่นี่ ไปแล้วผม <laughs> ไม่มีเพื่อนด้วย แล้วมาตีกระดูกไม่ได้ด้วยดูดิ เวรกรรม นี่ฮะ quest อยู่นี่เปล่า ภารกิจสาขาย่อย นี่ไง สาขาย่อยภารกิจอะไรเนี่ยไม่มีเลย มีสาขาย่อยอันเดียวภารกิจ การแนะนำแถบงาน คำแนะนำในการทำเข้าใจฟังก์ชันของบาร์ ไหนวะ ใช้การ์ดแปลงร่างถึงเลเวลหนึ่ง มาแล้วฮะ ภารกิจ นี่กดตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าตรงนี้ไม่ขึ้น ใช้การ์ดแปลงร่าง การ์ดแปลงร่างเราอยู่ไหนอะ มีด้วยเหรอวะ ไหนว่าการ์ดแปลงร่าง <laughs> ชิบหายแล้ว คืออะไรวะ มันบอกใช้การ์ดแปลงร่างถึงเลเวลหนึ่ง อันนี้ห้าไปแล้ว ไม่เข้าใจ เกมมันคืออะไรวะ การ์ดแปลงร่างอยู่ตรงไหนอะ หรือว่าต้องเลือก auto ก่อน อืม ไม่ได้ครับ เล่นยากว่ะ ภาพสวยก็จริงเนี่ย เนี่ย ดูดิ ใช้การ์ดแปลงร่างถึงเลเวลหนึ่ง ผมก็งงเลยการ์ดแปลงร่างคืออะไรวะ เนี่ย กด quest ก็ไม่ไปด้วย การ์ดแปลงร่างอยู่ไหน นี่ก็ไม่มีกระเป๋าก็ไม่มี กิจกรรมก็ไม่มี หนังสือ จบข่าวเนี่ย เวรกรรมต้องขออภัยด้วย dungeon ยังไม่ไปไหนเลย การ์ดแปลงร่าง นี่ไง เอ้า เนี่ย แปลงร่าง โปรดทำภารกิจ ต่อไปปลดล็อก ฟังก์ชันเพิ่มเติม อัญเชิญพูดคัมภีร์ หนังสือแปลประกอบ กิลโซเชียลเช็คอินอันดับ กล่องจดหมาย ร้านค้ากระเป๋า skill ไอ้เหี้ยทุกอย่างดีหมด จะไปยังไงต่อวะเนี่ย เกมมัน bug หรือเปล่าวะ สนทนาเพื่อเรียนรู้ เป้าหมายภารกิจ อันนี้ก็จบหมดแล้วเนี่ยภารกิจหลัก งงเลยครับผม แสดงเสร็จแล้วหมดเลย สาขาย่อยแปลงร่าง เส้นทางการเติบโตถึงเลเวลสิบอ๋อ มันต้องให้ถึงเลเวลสิบหรือเปล่า นี่เลเวลสิบแล้วก็เอาการ์ดผมเข้าใจแล้ว ถึงเลเวลสิบ บูนะครับ บูไปเลยเลเวลสิบ แล้วก็เอาการ์ดแปลงร่าง ฟาร์มบอร์ดอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหน โถ่เอ้ยเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษตายห่าเลยครับงานนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยก็ทำภารกิจตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ กดตรงนี้แล้วดูเอาตรงนี้นะครับ ความสำเร็จมันจะบอกเลยอันแรกอันสองอันสามอันสี่อันห้านะฮะ ก็เลเวลสิบประมาณนี้นะฮะ ตีไปเรื่อยๆขี้แตกขี้แตนเลยนะผมกว่าจะเลเวลสิบก็ตายห่าพอดี ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม